สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กับผมเมนนี่แบล็กจาก The s a c k Team ครับผมกับคลิปที่จะมาเล่นเกม Home e s w h o t e s u r สวายแล้ววันนี้เนี่ยมากับคุณต้นโทนี่กอสเบลนะครับแล้วก็วันนี้ครับยังมีแขกรับเชิญพิเศษที่มาร่วมแจมในวันนี้ครับก็คือคุณเจมหรือเรียกว่าคอจอจากช่องลาปิสลาซูรินะครับผมซึ่งวันนี้มีโอกาสอ่านคลิปด้วยกันนะครับแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ได้เล่นกับ คุณเจมลาพิสใช่ไหมแล้วมากกว่านั้นคือคลิปแรกเปิดหัวมาผมก็ต้องเล่นเป็นผีซะแล้วมาดูกันนบว่าผมจะรอดหรือเปล่าหรือผมจะเป็นยังไงหรือเปล่าไปดูกันเลยครับเน่ยไล่อ๋องก่อนก็ได้นะกาดแต่เลือดเยอะสุดเลยนะ <c oughs> ไม่ไม่ไม่หนูกล้าดสุดหนูไม่ได้เล่นานานแล้วนานมาก <c oughs> มั้งสองวันตั้งสองวันเลยนะพี่ ผีมือตกแล้วมันไม่ได้มันเป็นกลยุทธ์น่ะปวมตกจะให้มึงเป็นไล่ตัวจู๊ก่อนไงเมยแล้วผีดักฟังด้วยอย่างแย่เจมมาแล้วงั้นเปิดโนให้จริงเหรอเปิดเปิดผีเปิดผีเออเปิดหน้าผีอะไรไปอีกโกผีอยู่ไหนอยู่ชั้นสองชั้นสองไหวแช่เยี่ยวแล้วเปิดผีเลยรักาลโอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โดนอีกแล้วให้นายำนายำสองจึ้งอ่ะแต่เราจะไม่บอกว่าเราฝักที่ไหนนะแต่ทุกคนจะรู้กันไม่รู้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 ผมจะไม่รู้ได้ไงเอเดือดผีอยู่นี่ผีตีตู้ผีตีตู้เฮ้ยไอเทมมันบ้ามาแล้ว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  มก็แบบดำอ่องก็ตามอ่องจริงๆดไม่น่าตอองเลยแฝดแฝดให้โหโดนตีตัวยู่ตีเลยเฮ้ยนายอ๋องทำไมนายทำแบบนั้นล่ะนายอ๋องกำลังจะโดนไล่ออกจากทีมแล้วน่ะพอมินะฉันอยู่ตรงนี้เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วเนี่ย อุ้ยอุ้ยอ <together> ุ้ยอยู่กับผมนะอยู่กับผมนะอยู่กับผมนะโอเคเฮ้ยเขามีปีกด้วยอ่ะเขามีปีกราคาแพงแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะปีกเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ตีแรงขึ้นเลยอย่างใดมีสกินว่าเท่ากับเก่งแล้วแหละใช่โอ้ยไม่แล้วครับอ่าเขาน่าจะน่าจะหลุดแล้วครับน่าจะหลุดแล้วเตรียม เตียมเลยนะครับครบแล้วเก้าเก้ายังแปรติดพิธีเลยติดเลยเก้า้าอันนี้เก้าแล้วเก้าแล้วเหรอเร็วยังเลยเก้าแล้วผมผมขออนุญาตแบบเจ็ดเจ็ดเคโคตรไวเลยโคตรไวเลยแล้วโอ้โโหคตรเก่งเลยได้ยาได้ยาสามอันโอ้โหโคตรไวเลยคุณโยมนทำน้ำอยู่ โดนแจ็โดนแจ็ดไม่นะกูตายคอนแนกเลยมันได้เก้าแล้วโอ้โหเขาเดินอยู่บนใช่เดินอยู่บนเดินอยู่บนจะเห็นจะมีจะมีแฮ็กแมปปวดอยู่ตรงนี้เข้ามาอีกแล้วอยู่ตรงนี้เขาอยู่กับผมก็จะบอกเออไปแล้วเขาเฟดโอ้โห เขาไปหาคนเขาไปหาคนนี่อ่าไปแล้วไปแล้วอุ้ยเขาลองหลบเขาลองหลบแม่ไม่ลองหลบอ่ะไม่เห็นเขาเอวเก้าเก้าวันไหนเก้าเก้าแวันไหนเก้าเก้าบอกเลยไอ้เพืเร็วมากเก้าเี้าเก้าเก้าเออเร็วเก้าเก้าแล้วอ่ะนั่นหมายความว่า ได้ประคำมันจะปึ้งปึ้งปึ้งแล้วมันก็จะเออใช่ได้ประคำมจิอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับยื้อให้ได้อ่ะนี่สินะตอนที่เขาเล่นกับเราสองตาเนี่ยเขาแน่ใจลงประมาณนี้แน่แเลยตัเก้าอุยตัเก้าอยู่ตัวนี้ครับเออเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วบันไดเก้าเก้าตัวยี่เก้าเก้า ของการเก้าเก้าเมื่อไหร่จะติดทุกที่เลยโอ้โหอะไรเลยถือเมื่อไหร่จะติดแล้วติดแล้วงวดงกันเร็วมีดูหับระคำมีดเร็วอันนี้แปลกๆแล้วหนูนนะกดรีบให้เชิญค่ะไม่ไม่ไม่มีใครใจรีบเอาเขาแคมป์ตรงกลางเฮ้ยเขาแคมป์ติดเลย นายเข้มตรงกลางอย่างนั้นหรอนายเข้มอย่างนั้นหรอนายเข้มอย่างนั้นหรอนายยังไม่เคยตายเลยนะเขาเปิดรอบเขาเปิดแล้วนายเข้มอย่างนั้นหรอสวดไม่สวดโอ้ ใกล้แล้วใกล้แล้วจะเป็นสมันใกล้ตายแล้วอุ้ยใจไหมตกใจตกมาจากไหนเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วจริงจริงใกล้มากสวดสวดออกไปแล้วนี่คือแบบแรกเลยคือคือก็ไม่ได้กลัวอะไรสักอย่างเลยกูชม โอ้ตงมากได้ประคำประคำประคำหกประหกประคำหกเลยเหรอยันแค่สามอันก็แย่แล้วนะนี่หกอันเลยเลมานะสายสินที่หนูรักตันเขาเร็วพี่ตันเขาเร็วคุณทำไงดีตันเขาเร็วเออไม่มีใครตีโดนเลยไม่มีใครตีโดน ตีเลยจะเป็นสวดอู้อโถอ๋อเฮ้ยเดี๋ยนะแผงสองใหน่อยเมตาใหม Sag ่อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปหาไปหากินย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 าเฮ้ยเฮ้ยโดนใส่ติดได้ยังไงกันเฮ้ยสวดอ๋อกินยามาทำมาทำมาทำ ขอขอขอไว้ไวใกล้แล้วใกล้แล้วมุมตึกอุ้ยโลมุมตึกกินยากินยากินยามียากี่อันเนี่ยเฮ้ยไม่รู้มือยังมียาอยู่เลยบักเองแล้วหาของเร้วหน้าเขาของเอ้าเขาเฟดอยู่กับพี่น่ะ เขาไม่รู้ซะแล้วว่าเราแอบซะแล้วว่าเขาโป้น่ะสซดออกโอ้ยยาวยาวตัวนั้นมาแต่อย่าเร็้ยวตายแล้วเฮ้ยนี่คือตายนี่คือสองวิธีนายคงไม่รู้ตัวสินะว่านายกำลังจะตายตายแบบที่ยืนอยู่ก็ตายได้ มาคำหกเจอมาคำ <c oughs> หกไปอ่าไม่รู้จะพูดอะไรดีแล้วโธ่